พอเสร็จคุณก็ไปไป
นี่จ้าพี่น้องกำลังสอบเรียนรู้
อ๋อแปลว่าวันนี้ไม่ไม่สอบ
ตอนนี้ไม่
เครื่องรถ
สอบอะไรเลย ทดลองแล้ว โอ้ทดลองเลยเหรอ ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ ดูหน่อยดูหน่อย สี่สิบเก้า โอ้เด็กเยอะนี่ก็สอบมาสี่สี่เก้า
ทดลองแบบในในโทรศัพท์ออนไลน์นะ
โอเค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 
ทดลองในโทรเพิ่นทดลองในโทรศัพท์ล่ะทดลองหรือยัง
ทดลองแล้ว
ทดลองได้ไส
ในรถ
<laughs> อันนี้ก็สอนกันเรียนรู้กัน
โอ้ยสี่สิบเก้านี่สุดยอดแล้ว
ขับขี่
วันนี้ต้องสอบถึงประมาณสองทุ่มน่าจะไม่ได้ไลฟ์สดตอนเย็น ไม่รู้ว่าจะถึงบ้านประมาณสามสี่ทุ่มนะครับแม่ๆเพราะวันนี้มา
ถึงบ้านประมาณ
แต่พรุ่งนี้ต้องมาอีกหนึ่งวันตอนเช้า
คันแม่นคันแม่นไลฟ์ก็อาจจะไลฟ์อ่า ช่วงเดินทางกลับก็ได้ เพราะว่ามื้อนี้มื้อนี้เรามาเส้นทาง <laughs> เส้นทางลับ เส้นทางที่ว่าเจอของดีคือมานะรอบก่อนโอ้ใครอยู่เพิ่นปิดเพลงอะอันนี้เพิ่นสิพาไปเบิ่งอิหยังอีกอันนี้
รักแล้ว
จ้า โอ้เย็น
เห็นน้องเขาว่านี่
เย็น <laughs> โอ้ อันนี้เพิ่นสิมีราคาบอกเบิดเด้อพี่น้อง
แม่นครับ
การเรียน
เรียนหยัง
เรียนขับรถไง รถใหญ่รถมอไซค์มีราคาเบิดเลย
รถตู้มีบอก
จักรยานยนต์สูตร จักรยานเพื่อขนส่งทางบก
หรือว่าอันเดียวกันที่เราอัน รถตู้อันเดียวกันบ่
อันนี้หรือเปล่า
อันใด
ทบสองหรือเปล่าแม่นบ่อันนี้คืออิหยังอ้าย
รถหกล้อ
โอ้หกล้อ
รถนี่
อันรถรถตู้นี่มีบ่
รถรถตู้นี่เราสอบแบบใดถ้าสมมุติว่าสอบก็สอบรถเก๋ง
ตู้ รถยนต์เราคุมฮอดรถตู้บ่เกินเจ็ดที่นั่งหรือบ่เกินสองพันสองร้อยกิโลกรัม อืมมันรถตู้มีหลายประเภทมีเจ็ดที่นั่งมีสิบสองที่นั่ง แต่คันโตเลยตั้งแต่เจ็ดที่นั่งขึ้นไปที่นั่งเลย
ประมาณเจ็ดที่นั่ง
เพราะว่าเราเฮ็ดเจ็ดที่นั่งเราบ่ฮอดเจ็ดที่นั่งเดะ
ประมาณ บ่ฮอดดอกประมาณสี่สี่โอ้
เพราะเราแค่เออเพราะทั้ง
มันมีกฎหมายคือเราก็จำเป็นไปอ่าน
บ่แม่น ประมาณเอ้ามันก็ต้องถึงตัวประมาณหก
แต่ถ้าเกินเกินขึ้นไปนี่ต้องเข้าหลักสูตรนี้คือเป็นรถรถบรรทุกรถโดยสาร
ข้างหน้าไง คันสิบสองจั่งซี้บ่
เพราะว่าเขาจะเอามาเฮ็ดเป็นรถบ้านไงเป็นรถครอบครัวไงบ่แม่นรถอัน
อ๋อ ก็รถบ้านมันบ่ข้างหน้าก็สองแล้วก็ข้างหลังอีกประมาณสี่เบาะไง
บรรทุก เออ
เออ ก็หกเบาะ
หก ได้อยู่
วิชานี้ก็น่าจะประมาณเท่าไหร่ล่ะหาโมงแลงมั้งครับแม่นบ่เพิ่นบอกเพิ่นแจ้งเอาหาโมงแลงสิบแปดนิ้ว
แล้วไปเลย
รุ่นโทรศัพท์ว่าบ่
แต่ก็สอบอีกหาโมงแรงติ
สอบอีกห้าโมงแลงบ่
อ่าเพิ่นว่าจังไดล่ะเพิ่นว่าสิให้ทดลองสอบก่อนแม่นบ่แจ้งไหมครับว่าทดลองสอบไหม
จักแล้วยังบ่ได้ว่าหยัง
ทดลองสอบก็คือไปลองทำข้อสอบในห้องก่อนประมาณ
น่าจะได้ทดลองอยู่เพราะว่า
รอบสองรอบแล้วก็ประมาณสี่โมงเย็น
ครับแล้วก็เข้าไปเลย
จะไปซ้อมค่าสอบสามค่าเพื่อรอสอบพรุ่งนี้สอบขับนะครับเออประมาณนี้
อ๋อ มื้ออื่นครับจริง
งานมันนี้จะเป็นทดลองทดลองขับไปไปแจ้งค่าสอบซึ่งช่วงนี้ก็น่าจะไม่ได้ไม่บอกว่าเหมือนกันนะ
เอาเอาชัวร์ๆ
ชัดชัยกับคุณมนูนเนาะ
ห้องปลอมปะนี่
สแกนอีกทีก็คือ
เออ
คือหลอกแล้ว
เจ็ดนาฬิกาครับ
บ่รู้
ต้องไปสูบสีใหม่แล้วน่ะ
น่าจะทดลองสอบนะครับนะ
ประมาณจักโมงไอ้
นี่ละมาสอบสอบแล้วเลยครับครับผมเนี่ย
อืม
ในห้องมันทดลองสอบ
ไปเดี๋ยวไปเบิ่ง
มามาทดลองก่อนนะ
ทดลอง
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 ทดลองสอบแล้วจะสอบอีหลีมื้ออื่นบ่
แม่นครับ
อืมต้องเข้าไปแล้วบ่
ทดลองสอบข้อยสิได้จักคะแนนเนาะ
เดี๋ยวต้องถามอ้ายแล้วก่อนว่าเข้าไปได้บ่
ทดลองสอบอยู่อู้
อันนี้เขาไปถ่ายได้บ่อ้ายได้บ่
ได้อยู่ดอกทดลองซื่อ
ทดลองซื่อๆเนาะ ถ่ายได้ไหม ได้โอเคบ่ถ่ายบ่ถ่ายข้อสอบต้องถ่ายแต่หน้าคน
นางเลย
เอออะให้อ้ายเพิ่นบอกทดลองจั่งใด
อะ จิ้มคำว่าแสดงบัตรประชาชนแล้วเอานิ้วจิ้มมันเป็นกอดจอทัชสกรีน
อันใด
จิ้มเลย แสดงบัตรเออกดคำว่าอ่าน
อ๋อมันมันสัมผัสได้บ่
โอ้ยลืมแล้ว
อืม
ถูกกดคำว่าอ่าน
แบบสัมผัส
รอรอ
เป็นแบบสอบไหมครับเนี่ย
เออ ทดทดลองจักรอบได้
จักรอบก็ได้ครับ เพราะว่าเป็นการทดลอง
แล้วแต่เรา
แมนยิ่งเราสอบเยอะเราก็จะเห็นข้อสอบเยอะตอนเย็น
อืม เพราะว่าไปแต่ละรอบมันจะเปลี่ยนข้อสอบไปแต่ละรอบ
แต่ ใช่โชคดีก็เจอข้อเดิม โชคดีกว่าก็เจอข้อใหม่
เออ
นี่พรุ่งนี้ถึงจะสอบจริง สอบจริงวันละสองรอบ แต่ถ้าทดลองสอบสอบเป็นสิบก็ได้
มื้อมื้ออื่นนี่
จนตกคิดว่าตกคิดว่าตกผ่าน
มื้ออื่นนี่คันแม่นเรามาสอบมาหยังนี่ประมาณจักโมงแล้ว
มื้อนี้อยู่ฮอดสองทุ่ม
เอามันมีระบบอ่านให้นำตัวนี้แม่นบ่
เออแมนอยู่ฮอดสองทุ่มก็ได้สิบเอ็ดชั่วโมง
เออเปิดเสียง
ให้สัญญาณเตือนรถคันอื่นในขณะเกิดเหตุการณ์
นี่มีเวลาสอบหนึ่งชั่วโมง นี่กระดาษคำตอบ นี่คำถามมานี่
อืม
บีบแต่ให้สัญญาณรถคันอื่น ในขณะเกิดเหตุการณ์คับขัน นับว่าเหมาะสมหรือไม่
ขับขัน
มีข้อเดียว เออ
อืม
มีมีข้อถูกข้อเดียว ตัวคิดว่าข้อได้ถึงตัวจิ้มให้ขึ้นสีเขียวแล้วกดถัดไป
อืมอืม
จนครบห้าสิบข้อ
อืม
โอเคเนาะเอาลองทำดู
อ๋ออ๋อก็คือเรากดในนี่เลยแม่นบ่อ้ายขอขอตอบ
ทุก แมนเป็นการเลือกคำตอบไง
อ๋อ แล้วมันจะจะขึ้นในนี่เลย
แมนจนแล้วห้าสิบข้อ
อ๋อ
ทรงมันจะบอกเฉลยบอกคะแนนนำแมน
กดแล้วก็ว่าถัดไป เออ
มันก็บอกเสลยไว้พอ
บอกเฉลยนำแม่นตัวสอบได้เท่าไหร่มันก็จะบอกเลย
มันจะอยู่ในนี่จดสอบครบห้าสิบข้อ
สี่สิบสาม
มันก็ เราสอบ
โอเค
เขาตอบได้ห้าสิบข้อก็สิมาเฉลย
ดูซิตัวเองผิดอะไร
อืม
ว่าได้จักข้อจักข้อ
ถ้าอันนี้เสร็จถ้าก็กดทับไปถ้าเอา
ง่ายเลยถ้าเจอ
แม่น
กดตอบเสร็จแล้วก็กดทับไป
ข้อไหนมาเรียน
แม่น
ถูก
จิ้มลงไปเลย
อ่า ประมาณนี้
ตัวนี้ได้อะไร
เอา
ฟังฟังอ่าน
อืม
อันนี้ก็บ่ยาก
ลูกศรไปทางไหน
อันนี้ก็คือเราอ่านบ่ได้ก็คือกดเสียงฟังเอา
อืมแล้วเราตอบอะไรครูบอกว่าดูดีๆไงครูบอกว่าลูกศรไปทางไหนก็ตอบทางนั้นไงเอออะดูซิตัวเองผิดอะไรบ้าง
ประมาณนี้นะพี่น้อง อันนี้คือทำไอแล้วแล้วมาถ่ายได้อยู่อัปเดต เพราะว่ามันเป็นแบบทดลอง
ถ่ายได้แต่อย่าไปถ่ายตรงหน้าจอนะ
เอาแค่แค่
แม่น ฮะ
อันนี้ว่าอะไรเมื่อกี้คือได้ยินเสียง
กดเองได้ไหม
กดนี้
ลืมยัง
กดแล้วนะไม่ได้ยินเสียง
จำได้ไหมว่ากดอะไร
เอาเราปิดเสียงไว้บ่
อ่าไปเสร็จสิ้นแล้วก็กดเข้าใหม่แล้วก็กดทดลองนะเอออย่าไปสอบเองนะถ้าไม่ได้ก็เดินไปบอกครูนะ
ยัง
พี่
เอามันคืออันนี้บ่ได้
อัน นี้คันเฮาสิกดแบบให้มันอ่านให้กดจั่งใด <coughs> เสียงอะนะ
กดเสียงหรือว่ากดอะไรนะ
บ่แม่นอ้ายเรามาปิดเสียงบ่ว่าไงนะ
กดให้มันอ่านให้ได้
อ๋อ
บางครั้ง
เสียง
ต้องใส่หูฟังก่อน
โอ้
อ๋อมัน
แล้วก็ถ้าถ้าเปิดเสียงมันก็รบกวนเพื่อนไหมอะ
โอ้ก็ต้องเอาหูฟังมาเหรอ
อืม ใช่เราไปฟังคนเดียวเราอะเนี่ยถ้าเราเปิดตรงนี้ปุ๊บใช่ไหมอ่า จิ้มเลย มันจะมีเสียงแค่บางข้อนะ
เมื่อผู้ขับขี่กำลังจะถึงแยกที่สัญญาณจราจรเปลี่ยนเป็นสีเหลืองผู้ขับขี่ควรปฏิบัติ
มันจะไม่มีทุกข้อ ครูใส่หูฟังให้
มัน
ถ้าบางข้อมันก็จะมีเสียง บางข้อก็ไม่มีเสียง มันจะไม่มีทุกข้อ
ก็ให้แค่ไปสอบไปยังติวะกับสอบในคอมเหมือนกันเนาะ
ในคอมคือกัน แต่ว่าบ่ได้จั่งซี้ดอกเพิ่นจะเรียงแบบยาวขึ้นเลย ต่อดากต่อดากกันไปเลย ต่อแถวไป
ลองใส่สิคะ แล้วก็ลองกดดูมี
อีกฝั่งหนึ่งหรือเปล่าหมุนบ่หมุนอันอีกฝั่งหนึ่ง
แล้วก็ลองกด
หรือว่าอยู่ข้างหลัง
มีเสียงไหม มีไหม
เมื่อผู้ขับขี่กำลังจะถึงแยกที่สัญญาณจรา
บ่เข้า
มันยังไม่เข้า
สำหรับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ากำลังใจต่อไป
ได้ยัง
ยังไม่ได้ยินครับ.